ครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก พฤษภาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับเต็มร้อยสิบหน่วย เต็มหลักร้อยสิบหน่วย แบ่งปันเต็มสาม เต็มสี่ เต็มห้าเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มแปด แบ่งปันหกตัวหกเต็ม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย วิ่งล่างตัวเดียว วิ่งตัวเดียวล่างเบ่งปันหนึ่งตัวเดียวนะเบ่งปันหนึ่งตัวเดียว จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปด เบ่งปันห้าคู่นะเบ่งปันห้าคู่ ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็เต็มสิบหน่วย เต็มสิบหน่วยแบบหกตัวหกแต้ม แบ่งปันเต็มสี่เต็มห้าเต็มหก เต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้านะแต่ว่าชมนะ ก็แบ่งปัน หกตัวหกแต้ม แบ่งปันหกตัวหกแต้ม ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้สิบล่างแบบห้าตัว สิบล่าง แบบห้าตัว แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เบ่งปันห้าตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ และก็ยินดีด้วยยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านแนวทางที่แล้วก็ยินดีด้วยจริงๆใบนี้ครับผมยอกแห่งเบ่งปันอีกแล้วอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ เบ่งปันสี่เบ่งปันสามตัวให้ ให้พิจารณาท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก สามแปดแปดสองสองเจ็ดนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ หนึ่งสี่ศูนย์นะฟังซ้ายมือ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุด ออนน็อกตี้ สองหนึ่ง สองเก้า สองสี่หนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งสี่นะท่านผู้ชมนะ รวมแล้วหกชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้วันนเรศวร เบ่งปันแนวทางล่วงหน้าสิบหน่วยสิบหน่วยล่างสอนอล่าง ศูนย์สามห้าหก เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าหกเจ็ดแปดนะท่านผู้ชม ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่แล้วก็ผ่านครบ ศูนย์หกเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็ศูนย์สามห้าหกเจ็ดแปดต่อไปครับใบนี้เอ้ยยืนชุดเดียว สองตัวโบนนะ เน้นห้าสองนะเน้นห้าสอง คู่เดียวนะท่านผู้ชม แบ่งปันคู่เดียวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้เขยบุรีรัมย์ แนวทางดับบนนะ ก็แบ่งปันดับสี่ดับห้า สามหกแปด แล้วก็เด่นสามหกแปดห้าแปดเจ็ดสามหกสามแปดหกแปดนะเด่นล่างคู่เดียว หนึ่งสี่หนึ่งสี่นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบพีสามตัว เบ่งปันแนวทางดับล่างเบ่งปันดับ ดับหนึ่ง นะดับหนึ่งตัวเดียว ดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแนวทางหลักหน่วยบนเบ่งปันสามตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียวสามให้พิจารณา ยังไงก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยคูเมืองเนาะ เบ่งปันหน่วยบนแปดสองสามห้านะท่านผู้ชม แปดสองสามห้า เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาแปดสองสามห้า ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้หลายแนวทาง ครับ โดยเต็มและก็ สิบหน่วย สิบหน่วยนะท่านผู้ชมนะ สรุปแล้วแบ่งปันแค่สองชุด เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามเจ็ดเก้านะ เจ็ดสามเจ็ดเก้านะจากหลายแนวทาง จากหลายแนวทางรวมตัวกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผมข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย นักรบอิสระแบ่งปันแนวทางดับ ดับล่างสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน ดับแปดดับสี่ดับแปดแล้วก็ดับสี่นะ แบ่งปันให้พิจารณาดับแปดแล้วก็สี่ดับสองตัว ใบนี้ครับผมแบ่งปันวิ่งตัวเดียวเนาะวิ่งสองตัวเดียวอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันสองนะแบ่งปันสอง ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็ปักสิบล่างแบบสามตัว แนวทางที่แล้วศูนย์ สาม ห้าผ่านศูนย์ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันหนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ หกนะ แบ่งปัน สามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางจับคู่สองตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับหนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า คู่นะ ท่านก็แบ่งปันเก้าคู่ให้พิจารณาอีกแล้ว ต่อไปครับผมดังเม็กไซ แบ่งปันแนวทางดับล่างตัวเดียวแบ่งปันดับ ดับหนึ่งตัวเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ ดับหนึ่งตัวเดียวอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียวขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม